โครงการจัดประกวดคัดเลือกศาลดีเด่นเพื่อประชาชน ด้านสถานที่ ศาลจังหวัดสุรินทร์มีสภาพบรรยากาศที่เอื้อต่อการทำงานและสนับสนุนวิถีการทำงานอย่างมีความสุขและเป็นมิตรต่อกันภายในศาล มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของบุคลากรในหน่วยงาน และนำข้อคิดเห็นไปปรับการทำงานโดยการนำระบบไลน์มาใช้ในการสื่อสาร ทำให้ไม่เสียเวลาในการปฏิบัติราชการและสามารถแก้ไขปัญหาได้ในเบื้องต้น ซึ่งหากเป็นปัญหาระหว่างส่วนงานจะนำปัญหานั้นมาพูดคุยกันระหว่างผู้พิพากษาหัวหน้าศาล คณะผู้พิพากษา ผู้อำนวยการ และหัวหน้าส่วนงาน เพื่อสร้างความสมดุลของภาระงานและแก้ปัญหา ทำให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีความสุขและไม่เกิดปัญหาข้อร้องเรียน นอกจากนั้นยังได้เสริมสร้างความสามัคคีและการทำงานเป็นทีมของข้าราชการ ผ่านกิจกรรมการรับประทานอาหารเที่ยงร่วมกัน กิจกรรมปลูกผักสวนครัวด้านหลังอาคาร และปลูกต้นพุดศุภโชคบริเวณรอบเสาธง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ข้าราชการร่วมแรงร่วมใจ และร่วมมือทำให้ศาลสวยงาม เกิดความรักความผูกพันต่อองค์กร ทั้งยังส่งผลให้ผู้มาติดต่อราชการศาลได้มีความผ่อนคลาย เนื่องจากสภาพบรรยากาศมีความร่มรื่นสวยงาม ด้านดิจิทัลและนวัตกรรมการบริการ ศาลจังหวัดสุรินทร์ได้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมของสำนักงานศาลยุติธรรมมาใช้สนับสนุนการทำงานเพื่อให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ในระบบการยื่น ส่ง และรับคำคู่ความและเอกสารทางระบบรับส่งอิเล็กทรอนิกส์ e-filing และระบบบริการออนไลน์ศาลยุติธรรม Court Integral Online Service ได้มีคำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบ ติดตามผลการยื่นคำคู่ความและดำเนินการบันทึกคำสั่งศาลในระบบ เพื่อให้คู่ความสามารถติดตามคำสั่งศาลได้อย่างรวดเร็ว และยังได้กำหนดแนวปฏิบัติของส่วนบริหารจัดการคดีและส่วนช่วยพิจารณาคดี เกี่ยวกับสำนวนที่คู่ความขอพิจารณาคดีอิเล็กทรอนิกส์ โดยหากคู่ความขอในชั้นรับฟ้อง งานรับฟ้องจะประทับตรายางว่า วิธีพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ หากมีการยื่นภายหลังที่ยื่นฟ้องแล้ว ส่วนงานที่ถือครองสำนวนอยู่จะต้องประทับตรายางที่หน้าปกสำนวนด้วย เพื่อความสะดวกในการบริหารจัดการสำนวนคดีของผู้บริหาร ด้านการเข้าถึงประชาชน ศาลได้ปรับการบริการให้ประชาชนสะดวกในการติดต่อในทุกช่องทาง โดยนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมของสำนักงานศาลยุติธรรมเข้ามาปรับใช้ในการติดต่อสื่อสารเชิงรุก และศาลยังได้นำแนวคิดหรือผลงานในโครงการ Justice by Design กระบวนการยุติธรรมที่ทุกคนออกแบบได้ มาปรับใช้ดังนี้ มีคำสั่งมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ทั้งในระดับผู้ปฏิบัติและหัวหน้าส่วนทำหน้าที่ให้บริการประชาชนตามนโยบายของสำนักงานศาลยุติธรรม เพื่อให้บริการตลอดจนคำแนะนำแก่ประชาชนและคู่ความที่มาศาล สำหรับประชาชนทั่วไป ได้มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ความรู้ทางกฎหมาย รวมถึงประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของสำนักงานศาลยุติธรรมและของศาลจังหวัดสุรินทร์ ผ่านทางเว็บไซต์และทางเฟซบุ๊ก ผ่านการออกไปพบปะประชาชนและหน่วยงานต่างๆ ตามอำเภอในเขตอำนาจศาลร่วมกับจังหวัดสุรินทร์ ในโครงการสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม ผ่านการจัดรายการวิทยุทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ รายการกฎหมายชาวบ้าน โดยประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย ข้อมูลข่าวสารการให้บริการของสำนักงานศาลยุติธรรม รวมถึงช่องทางการให้บริการของศาลจังหวัดสุรินทร์ การสร้างคุณค่าให้แก่องค์กร ผู้บริหารศาลส่งเสริม สนับสนุนและสร้างขวัญกำลังใจให้ข้าราชการทุกคนมีความสามัคคี เพื่อให้การบริการประชาชนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการนำนโยบายของประธานศาลฎีกาไปสู่การปฏิบัติให้เห็นเป็นรูปธรรม โดยเข้าร่วมโครงการให้บริการยื่นคำร้องขอจัดการมรดกกรณีบุคคลธรรมดาเป็นผู้ยื่นคำร้องทางระบบรับส่งอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการพิจารณาพิพากษาคดีได้อย่างรวดเร็วและประหยัด นอกจากนั้นยังได้กำหนดแนวปฏิบัติให้ส่วนช่วยพิจารณาคดี สนับสนุนการพิจารณาพิพากษาคดีให้เป็นไปตามกรอบระยะเวลา โดยให้เขียนระยะเวลาที่จะต้องดำเนินกระบวนการพิจารณาให้แล้วเสร็จติดไว้บนหน้าปกสำนวนด้วย และได้จัดประชุมผู้ประนีประนอมประจำศาลเพื่อหารือและทราบปัญหาข้อขัดข้องในการปฏิบัติงาน รวมถึงถ่ายทอดความรู้ที่เกี่ยวข้อง โดยคณะผู้พิพากษา ทำให้ผู้ประนีประนอมประจำศาลและข้าราชการได้มีโอกาสเพิ่มพูนศักยภาพ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์การปฏิบัติงานด้านการไกล่เกลี่ย ให้มีความพร้อมและปฏิบัติราชการไปในทิศทางเดียวกัน สามารถพัฒนากระบวนการไกล่เกลี่ย ส่งผลให้คดีเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยเพิ่มขึ้น ด้านการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก ศาลจังหวัดสุรินทร์เล็งเห็นถึงการให้ความร่วมมือสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก โดยการเข้าร่วมกิจกรรมสภากาแฟของจังหวัดสุรินทร์อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างเครือข่ายสำหรับประสานความร่วมมือในการปฏิบัติราชการ โดยมุ่งหวังประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ การมีส่วนร่วม ข้าราชการศาลรวมถึงผู้ประนีประนอม ผู้ให้คำปรึกษา มีส่วนร่วมในกิจกรรมและโครงการเพื่อพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ ตามนโยบายของเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมดังนี้ โครงการไกล่เกลี่ยร่วมใจศาลสันติ โดยคณะผู้พิพากษา ผู้ประนีประนอมประจำศาลและข้าราชการศาลยุติธรรม ร่วมกันเป็นวิทยากรเผยแพร่ความรู้และถ่ายทอดประสบการณ์ ให้แก่นักศึกษาและประชาชน เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ทั้งก่อนฟ้องหลังฟ้องและการไกล่เกลี่ยออนไลน์ โครงการอบรมให้ความรู้แก่ข้าราชการและผู้ให้คำปรึกษา ตามโครงการให้คำปรึกษาด้านจิตสังคม เพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้พร้อมสำหรับการปฏิบัติราชการและให้บริการ อันเป็นการดำเนินการตามนโยบายประธานศาลฎีกาในการยกระดับการคุ้มครองสิทธิของประชาชน การแก้ปัญหา ศาลมีกระบวนการนำข้อมูลที่ได้จากการสอบถามประชาชนที่มาศาล และแต่ละส่วนงานที่เกิดขึ้นจากการทำงาน มาหาแนวทางแก้ไขรวมถึงส่งต่อปัญหาให้กับหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้อง ผ่านการประสานความร่วมมือ เพื่อปรับปรุงการทำงานและการให้บริการประชาชนให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ